ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาโชว์ให้ดูนะ ผมก็เพิ่งเคยเล่นเหมือนกันนะ พอดีผมไปได้ รางวัลนะจากตัว NVIDIA นะ คือตัวเนี้ยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาให้ดู ตัวเนี้ย ผมได้รางวัลนะ ไม่ไม่ไม่ทราบนะ ไม่แน่ใจนะว่าทุกท่าน จะได้กันทุกท่านหรือเปล่านะ แต่ผมได้มา แล้วผมก็ไปแลกแล้ว เป็น Adobe Creative Cloud นะหนึ่งเดือนนะ นะมันก็ ก็ผมก็ลองไปเล่นดู เล่นอยู่สักพักนะเพิ่งเพิ่งเอาไปแลกวันนี้นะครับ ใครที่มีแอปตัว NVIDIA อยู่นะ คุณลองไปดูที่แลกรับรางวัลนะแลกรางวัล ว่ามีไหมนะครับ ถ้ามีคุณก็คลิกเลยนะครับ แล้วก็ทำตามขั้นตอนไป เขาก็จะให้สมัครอะไรนิดหน่อยนะ แล้วก็ มันจะเป็นแบบข่าว แบบข่าวก็คือจะเป็นหน้าเว็บไซต์ขึ้นมานะ แล้วก็ผมต้องบอกไว้อย่างที่ผมต้องมาทำคลิปให้ดูนะ เพราะว่า โอ้โห ผมเชื่อเลยนะว่าพลัง เอ ไอ สมัยนี้นะ มันทำ เหมือนคลิปสั้นๆนะ ได้เรื่องหนึ่งนะ คุณอาจจะเคยผ่านตามานะว่าไอ้คลิปลง TikTok ใช่ป่ะครับ ที่คนติดตามกันเหมือนเป็นซีรีส์อันนั้นก็ใช่ส่วนหนึ่ง เขาก็สร้างมาจากพลัง เอ ไอ เนี่ยนะครับ แต่ว่าพวกนั้นเห็นเขาว่าเขาเสียเสียรายเดือนนะเดือน โอ้หลายตังค์เหมือนกันนะ และจริงๆมันก็หลายตังค์นะตัว Adobe Creative Cloud นะ ถ้าเป็น รายเดือนนะโหเดือนละ โหหลายตังค์เหมือนกันนะ แต่นี้ผมได้ใช้ฟรีนะ มันจะมีรายเดือนรายปีอยู่นะครับ เท่าไหร่ผมจำไม่ได้แม่น ผมจะโชว์ให้ดูนะว่าเขาทำอะไรได้บ้างนะ ผมยังเล่นไม่ได้ครบทุกอย่างนะ แต่เอาแค่ ที่เขาเป็นไปเจน เจน เจน เอ ไอ อ่ะเป็นวิดีโอสั้นๆนะ หรือว่า generate นะ เมื่อก่อนผมมา คิดนะว่าเขาใช้โปรแกรมอะไรวะ นะครับ ผมมาเจอแล้วผมรู้แล้วนะ คือในที่เนี้ย เนี่ยใช้ตัวเนี้ยนะครับ ในที่นี้มันจะมีตัว นะครับ ก็คือมันเป็นส่วนหนึ่งของตัว ของตัว Adobe นะครับ มันจะมีทั้งสร้างภาพสร้าง คลิปสั้นสร้างวิดีโอสร้างอะไรก็หลายๆอย่างนะ อันนี้อันนี้หน้าโฮมมันนะผมจะให้ดู คือพอถ้าคุณแลกรับรางวัลเสร็จแล้วก็สมัครอะไรเรียบร้อยเสร็จเขาจะโยงเข้ามาสู่หน้านี้นะ เนี่ยสามารถสร้างวิดีโอโดยอิงจากภาพอ้างอิงของคุณ เป็นเฟรมเริ่มเริ่มต้นและเฟรมสิ้นสุดนะ สร้างภาพคุณภาพสูงด้วยข้อความ แจ้งเตือนโดยละเอียดนะ แล้วก็เริ่มสร้าง mood board นะ ผม ผมยังไม่เล่นเลยนะ ผมเล่นแต่ไอ้ ที่ว่า Gen เอ ไอ เป็นวิดีโอสั้นๆนะเอาเนี่ย มันจะประมาณอย่างนี้นะ แล้วก็มี ข้างบนจะมีอีกนะ พวก Photoshop มี Photo Lightroom นะอาจจะแปลเป็นภาษาไทยบางทีมันงงนะ อ่าเนี่ย Lightroom นะ Photoshop Express นะครับ แล้วก็ตัวนี้คือตัวสร้าง วิดีโอ เอ ไอ นะครับ เราสามารถเลือกได้ ว่าเราจะสร้างแบบไหนนะโอ้โหหลายอย่างมากเลยนะครับว่า จะอัปโหลดวิดีโอเพื่อแปลเป็นภาษาใหม่ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะ ก็คือกรณีคุณ อาจจะมีวิดีโอวิดีโอหนึ่งคุณอยากจะอัปโหลดขึ้นไปให้ตัวโปรแกรมเนี้ยเขาแปลภาษา เป็นภาษาใหม่ก็สามารถทำได้เหมือนกันข้อความเป็นรูปภาพข้อความเป็นวิดีโอนะ อืม แล้วก็บอร์ด beta นะอันนี้ยังเป็น beta อยู่อันนี้ประมาณคร่าวๆกัน ผมจะใครอยากจะลองเล่นดูก็ เข้ามาใช้งานได้แต่ผมไม่แน่ใจนะว่า มันจะทำได้เยอะมากขนาดไหนนะเพราะว่าส่วนมากโปรแกรมพวกนี้มันก็ต้อง มันจะมีเครดิตให้เรานะเวลาเราจะ gen ทำวีดีโอขึ้นมาสักคลิปนะมันก็จะหักเครดิตไปนะ ผมก็ยังไม่ลองดูเลยว่ามัน มันได้สักกี่คลิปนะครับแต่ที่ผมลองทำไปสองคลิปอันนี้เป็นคลิปที่สองที่สามที่ผมลองทำไปนะ ในส่วนของตัว ตัวนี้มันสามารถ general setting นะ มันสามารถเลือกได้ว่าจะเอาใช้ตัว ไอ้ตัวนี้ของตัว Adobe เขาทำหรือว่าจะเอาเป็น วี โอ สาม วี โอ สอง ของตัว Google ทำก็ได้ในที่นี้ผมเลือกเป็น วี โอ สาม นะแต่ผมยอมรับว่า วี โอ สาม นะสุดยอดนะครับเดี๋ยวผมจะให้คุณดูนะคุณดูภาพนะ วิธีการทำนะครับ ก็เราก็ต้องลองใส่เราใส่เนื้อหาเนื้อเรื่องไปนะครับคร่าวๆไป ประมาณนี้ใส่ในช่องเนี้ยแล้วก็ generate นะครับ แล้วก็รอสักพักนะ มันจะสร้างคลิปวิดีโอมาให้เราแต่ในที่เนี้ย ตรงนี้มันเปลี่ยนไม่ได้นะมันให้แค่ห้าวินาทีเองนะ ผมก็ลอง ตั้งค่าดูแล้วแต่ว่ามันก็ได้แค่นี้นะคือมันเอาเมาส์ไปคลิกแล้วมันมันมันเปลี่ยนไม่ได้เลยหรือเข้าเหมือนกับช่วงใช้ฟรี มันให้เราทำได้แค่นี้ก็ไม่รู้นะ ไม่แน่ใจนะถ้าเสียเงินอาจจะได้ยาวกว่านี้หรือหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะแต่ผมจะให้ดูคลิปวิดีโอนะครับ ว่ามันทำได้ขนาดไหนอะคุณน้อง เนี่ยผมใส่ในเรื่องไปนะเด็กคนหนึ่งเล่นเกมอยู่ อยู่ชั้นสองได้ยินเสียงแม่เรียกให้ลงไปหาที่ห้องครัวชั้นที่หนึ่ง ลูกกำลังวิ่งลงไปแม่ก็เปิดประตูมาจากห้องนอนแล้วตะโกนไปว่าอย่าลงไปนะลูกแม่เองก็ได้ยินเหมือนกันนะครับ นะตัว วี โอ สาม เนี่ยสามารถทำเป็นเสียงออกมาได้เลยนะโอ้โหเหมือนคนจริงมากเลยนะ เดี๋ยวผมจะค่อยเล่นวิดีโอให้คุณดูนะครับเล่นเลยกันนะครับ
อย่าลงไปนะลูก แม่เองก็ได้ยินเหมือนกัน
เห็นไหมครับ เหมือนไหมเหมือนคนจริงๆเลยนะเนี่ยพลัง เอ ไอ นะครับ ก็ใครอยากจะลองเล่นดูก็ ลองดูก็ได้นะให้คุณลองเข้าไปดูที่ตัว NVIDIA นะใครใช้การ์ดจอของ NVIDIA อยู่นะ ให้คุณไปดูที่ตัวแอป NVIDIA นะ แล้วก็หน้าแลกรับรางวัลนะถ้าคุณมีตัวอย่างนี้เหมือนผมนะครับคุณสามารถเข้าไปแลกรับรางวัลนะ แลกรับรางวัลได้แล้วก็ใช้งานได้ฟรีหนึ่งหนึ่งเดือนนะสำหรับตัว Adobe Creative Cloud นะครับหนึ่งเดือน เสร็จแล้วก็คุณก็จะสามารถทำได้เหมือนผมนะครับแล้วก็ หลังจากหนึ่งเดือนไปต้องเสียเงินเลยนะครับถ้าคุณไม่ต่อก็ ไม่ต่ออายุอะไรก็ ใช้งานไม่ได้นะครับถ้าต่ออายุก็ เท่าไหร่จำไม่ได้แม่นเหมือนกันนะครับเอาลองไปเล่นกันดูกันผมเองก็ทำยังไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่แต่ผม แค่อยากจะให้คุณดูนะว่าโอ้โหมันสุดตีนมันสุดยอดจริงๆนะครับครับยังไงวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับครับสวัสดีครับ